เข้าระบบเลยครับเข้าระบบเลย นะครับ เข้ายังครับ รวิทย์เข้ายัง ได้ยินเสียงครูไหม ได้ยินไหม นะครับเรามาดูเทคโนโลยีชีวภาพคืออะไรนะครับ เรามาดู มนุษย์นะครับมนุษย์ได้มีการนำความรู้ด้านชีววิทยานะครับ มาใช้ประโยชน์นำเทคนิคต่างๆนะครับ มาใช้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง สิ่งมีชีวิตหรือ ชิ้นส่วนสิ่งมีชีวิตให้ได้ลักษณะและประโยชน์นะครับ ตามที่ต้องการนะครับเรียกว่าเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เช่น การปรับปรุงพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์อย่างนี้ การถนอมอาหารอย่างนี้ การควบคุมศัตรูพืชอย่างนี้ โดยใช้วิธี นะครับนักวิทยาศาสตร์ได้มีการนำความรู้ ในสาขา วิชาพันธุกรรมศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ก่อให้เกิด ประโยชน์ต่อมนุษย์เช่นพันธุกรรม พันธุวิศวกรรมอย่างนี้ การโคลนนิ่งอย่างนี้ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออย่างนี้นะครับ นะครับมาดูรูปนะครับ นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับกำลังทดลอง นะครับเทคโนโลยีชีวภาพคือเทคโนโลยี ซึ่งนำความรู้ทางด้านต่างๆของวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับสิ่งมีชีวิต หรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตหรือผลผลิตสิ่งมีชีวิต เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นทางการผลิต หรือทางกระบวนการของสินค้าหรือบริการนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ ตามที่เราต้องการนะครับโดยสามารถใช้ประโยชน์ทางด้านต่างๆเช่นทางด้านการเกษตร ด้านอาหารสิ่งแวดล้อมทางด้านการแพทย์เป็นต้นนะครับ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ มาใช้กับระบบทางชีวภาพหรือสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตอยู่หรือสิ่งที่ ได้จากกระบวนการทางชีวภาพและสิ่งมีชีวิต เพื่อทำให้การสร้างหรือปรับปรุงแก้ไขผลิตภัณฑ์ หรือกระบวนการเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ ในเรื่องเฉพาะด้านนะครับ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีชีวภาพนะครับเรามาดูกัน มีอะไรบ้างครับ นะครับดูรูปนะครับ ทางด้านอุตสาหกรรมด้านการเกษตรอย่างนี้ ด้านพันธุ์สัตว์อย่างนี้นะครับ หรือจะมาโคลนิ่ง โคลนิ่งคนก็ได้นะครับโคลนิ่ง นะครับการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีชีวภาพนะครับมีหลายด้านเช่น หนึ่งเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อการเกษตรคือ การพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์พืช โดยใช้วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและเซลล์พืช การดัดแปลงยีนอย่างนี้ ตัวอย่างเช่น การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อขยายพันธุ์กล้วยไม้อย่างนี้ การตกแต่งยีนเพื่อการพัฒนาพันธุ์พืชทางด้าน ต้านทานต่อศัตรูพืชหรือโรคพืชต่างๆนะครับ พันธุกรรมคืออะไรเรามาดู นะครับเห็นรูปไหมครับ ตัวอย่าง พันธุวิศวกรรมคือกระบวนการที่ได้นำความรู้ทางด้านต่างๆที่ได้จากการศึกษาชีววิทยาระดับโมเลกุล หรือ อนุชีววิทยานะครับนำมาประยุกต์ ใช้ในการปรับเปลี่ยนดัดแปลงเคลื่อนย้ายตรวจสอบ สายพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ยีนอย่างนี้ และผลิตภัณฑ์ ของสารพันธุกรรมอย่างพวก อาร์ เอ็น เอ อย่างนี้และโปรตีนของสิ่งมีชีวิตนะครับเพื่อนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ การใช้ประโยชน์จากพันธุวิศวกรรมนะครับพันธุวิศวกรรม เป็นกระบวนการปรับปรุงพันธุ์ พันธุ์หรือสิ่งมีชีวิตโดยนำยีนจากสิ่งมีชีวิตชนิด พันธุ์หนึ่ง ถ่าย ฝากเข้าไปอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะครับเพื่อจุดประสงค์จะปรับปรุงสายพันธุ์ให้ดียิ่งขึ้น กว่าพันธุ์เดิมนะครับ ขบวนการดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับสิ่งมีชีวิตดังกล่าวมีชื่อเรียกว่า แอล เอ็ม โอ นะครับ หรือ จี เอ็ม โอ อย่างนี้ ตัวอย่างการวิจัยและพัฒนารวมถึงการใช้ประโยชน์เชิงการค้ามีมากมายซึ่งจะกล่าวถึง นะครับเข้าระบบเลยครับคนที่มาใหม่ นะครับมาดูการโคลนนิ่งมนุษย์นะครับ การโคลนนิ่งมนุษย์ ในปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีการโคลนนิ่งมนุษย์เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ เนื่องด้วยนะครับทางท่าน อะไรครับจริยธรรมอย่างนี้อย่างเช่นในกรณีที่มีคนต้องการ อวัยวะในอวัยวะหนึ่งเนื่องจากขาดสูญเสียไปหรือใช้ไม่ได้ นะครับอันเนื่องจากเหตุใดเหตุหนึ่งหรือได้รับอุบัติเหตุ นะครับ แล้วรอรับบริจาคอวัยวะนั้น อยู่เพื่อการปลูกถ่ายทดแทน อวัยวะเดิมที่สูญเสียไปนะครับซึ่งต่อให้ได้รับการบริจาคแล้วก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้าน ภูมิคุ้มกันตัวเองที่อาจต่อต้านอวัยวะที่รับมาใหม่ ทำให้เกิดผลไม่ดีได้นะครับ หากว่าได้ทำการโคลนนิ่งคนที่เหมือนกันออกมา สมมุติ จะโคลนนิ่งอ้วน ให้เหมือนกันอีกคนนึงอย่างนี้ ก็ได้นะครับ คนที่เหมือนกันออกมาซึ่งจะมีลักษณะที่เหมือนกับคนที่เป็นต้นแบบแล้วทั้งรูปร่างหน้าตาและพันธุกรรมรวมถึง อวัยวะที่คนต้นแบบสูญเสียไปนะครับ ก็ยังมีอยู่ครบถ้วนแล้วนำอวัยวะของโคลนนิ่งนั้นมาปลูกถ่ายแทนที่ อวัยวะคนที่เป็นต้นแบบสูญเสียไปนะครับ ซึ่ง ทำให้คนที่ถูกโคลนนิ่งออกมามีอวัยวะไม่ครบนะครับ และเป็น ที่กังวลขาของเหล่าคนว่าคนที่โคลนนิ่ง ออกมาถือเป็นมนุษย์หรือไม่นอกจากนั้นการโคลนนิ่ง มนุษย์ยังมี ปัญหาเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนะครับกฎหมายนะครับอย่างในพิสูจน์จำแนกผู้กระทำผิดในคดีต่างๆอย่างนี้ สมมติถ้าคนหนึ่งหน้าตาเหมือนกันไปทำผิดมา แล้วจับคนที่ทำไม่ได้อย่างนี้ แล้วคนที่ไม่ได้ทำอย่างนี้มารับแพะแทนอย่างนี้นะครับ นะครับทำให้ปัจจุบันหลายประเทศออกกฎหมายห้ามโคลนนิ่งนะครับห้ามโคลนนิ่งมนุษย์นะครับ ทำให้รายงานการวิจัยเกี่ยวกับการโคลนนิ่งมนุษย์มีจำนวนน้อยมาก แต่ก็ อดที่จะคิดไม่ได้ว่านักวิทยาศาสตร์ แอบโคลนนิ่งมนุษย์ในสถานที่ลับหรือในเขตที่ไม่มีการห้ามการโคลนนิ่งมนุษย์ทางกฎหมายนะครับอาจมีการ ลักลอบโคลนนิ่งมนุษย์เกิดขึ้นก็ได้นะครับ อยู่ในประเทศที่ไม่มีกฎหมายมารับรองอย่างนี้ นะครับมาดู ข้อดี หรือประโยชน์ของ จี เอ็ม โอ พืช จี เอ็ม โอ นะครับ มาดู ประโยชน์ทางด้านการเกษตรนะครับ ทำให้พืชที่ได้ผลผลิตมากขึ้นตัวอย่างเช่น ผลมีขนาดใหญ่ขึ้นเช่นมะเขือเทศมีผลขนาดใหญ่ขึ้นมะละกออย่างนี้ นะครับ มีผลปริมาณมากขึ้นเช่นปริมาณเมล็ดข้าวต่อต้นมากขึ้นอย่างนี้ น้ำหนักมากขึ้นอย่างนี้ ทำให้เกิดพืชที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมโดย ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ทนต่อความแห้งแล้งอย่างนี้ พืชที่ทนต่อดินเค็มอย่างนี้ พืชที่ทนต่อดินเปรี้ยวอย่างนี้ ทำให้เกิดพืชที่ทนต่อศัตรูพืชได้นะครับเช่นพืชที่ทนต่อเชื้อไวรัสอย่างนี้ ประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะครับมาดูประโยชน์ ประโยชน์ของพืช จี เอ็ม โอ ทำให้เกิดพืชผักผลไม้ มีคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มมากขึ้นเช่น ทำให้มะเขือเทศมีวิตามินอีมากขึ้นทำให้ส้มมีมะนาว ที่มีวิตามินซีเพิ่มมากขึ้น ทำให้ลดการขาดแคลนอาหารได้นะครับ เนื่องจากการปรับปรุงพันธุ์ให้มีผลผลิตและความต้านทาน ต่างๆมากขึ้นนะครับ ทำให้มีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นตอบสนองต่อความต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาดูข้อเสียนะครับข้อเสีย หรือผลเสียของ จี เอ็ม โอ นะครับพืช จี เอ็ม โอ ปัญหาด้านความเสี่ยงต่อผู้บริโภคปัญหาอาจมีสิ่งอื่นเจือปน ที่ทำให้เกิดอันตรายจากสารอาหาร จาก จี เอ็ม โอ อย่างนี้เช่น เคยมีข่าวว่าคนในสหรัฐอเมริกาเกิดการล้มป่วยและเสียชีวิตเกิดขึ้นซึ่งมีสาเหตุมาจากการบริโภค กรดอะมิโน ซึ่งเป็นสารอาหารที่ได้จาก จี เอ็ม โอ อย่างนี้โดยเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทอย่างนี้ แต่ความจริงแล้ว จี เอ็ม โอ ไม่ได้เป็นสาเหตุของอันตรายนะครับ แต่เกิดจากความผิดพลาดในกระบวนการหลักการทำให้บริสุทธิ์ของผลิตภัณฑ์ โดยในขั้นตอนของการควบคุมคุณภาพ มีความบกพร่องจนมีสิ่งเจือปน ไปนะครับ ปัญหาเรื่อง จี เอ็ม โอ นะครับอาจเป็นพาหะของสารที่เป็นอันตราย ได้นะครับ พืช จี เอ็ม โอ คืออะไร คืออะไรครับสรวิทย์ พืช จี เอ็ม โอ คืออะไรครับ ได้ เป็นพืช ตัดแต่งพันธุกรรมคือพืชที่ได้ รับการคัดเลือกให้ผ่านกระบวนการทางพันธุกรรมวิศวกรรม นะครับเพื่อที่จะให้เกิดพืชชนิดนั้นมีคุณลักษณะหรือคุณสมบัติ ที่จำเพาะเจาะจงตรงตามความต้องการเช่นพืชที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโต พืชที่มีความสามารถต้านทานแมลงศัตรูพืชได้นะครับ พืชที่มีสารอาหารโภชนาการหรือสารชีวโมเลกุลบางชนิดเพิ่มขึ้นเช่นมีโปรตีนอย่างนี้ วิตามินอย่างนี้ไขมันเพิ่มขึ้นอย่างนี้ พืช จี เอ็ม โอ หรือพืชดัดแปลงพันธุกรรมถือว่าเป็น จี เอ็ม โอ หรือสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งพืชที่ผ่านการตัดต่อยีน แล้วจากกระบวนการทางพันธุกรรม อันนี้พลังงานชีวมวลนะครับดูพลังงานชีวมวล พลังงานชีวมวลนะครับคือพลังงานที่ถูกเก็บสะสมอยู่ในสิ่งมีชีวิต หรือสารอินทรีย์ทั่วๆไปนะครับตามธรรมชาติ หรือในชีวมวลที่เราสามารถนำมาผลิตเป็นพลังงานทดแทนได้เช่นต้นหญ้าต้นไม้กิ่งไม้หรือเศษวัสดุเหลือจากการเกษตรหรืออุตสาหกรรมเช่นฟางขี้เลื่อยแกลบซากอ้อยเศษไม้อย่างนี้เปียกไม้นะครับ มูลสัตว์อย่างนี้นะครับ โครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะครับมาดูโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ โครงสร้างของ ดี เอ็น เอ เป็นอย่างนี้ครับ โครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะครับ ซึ่งกรดนิวคลีอิกชนิด ดี เอ็น เอ นะครับเป็นแหล่งในการเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะครับ โดย โดยเจมส์ดีวัตสันและฟาซิก คิกนะครับได้สร้างแบบจำลองโมเลกุลของ ดี เอ็น เอ ดังนี้นะครับ มีสายโพลีคีโอไนต์นะครับสองสายยึดกันโดยการจับคู่ กันนะครับ เบสโดยการนำสายโพลินิกคีโอไนต์นะครับปลายสามของนิวคลีโอไนต์นะครับ ดูรูป ลงไว้ครับว่า อันนี้นะครับคือการโคลนนิ่งมนุษย์ เทคโนโลยีชีวภาพคืออะไรครับสรวิทย์ ครับพอแล้วครับ เทคโนโลยีชีวภาพคือเทคโนโลยีที่นำความรู้ทางด้านต่างๆนะครับของวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับสิ่งมีชีวิต หรือชิ้นส่วน ที่มีชีวิตเพื่อผลิตของสิ่งมีชีวิตอีก ชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นทางการ กระบวนการ อะไรครับว่า ของสินค้าหรือบริการเพื่อประโยชน์เฉพาะด้านตามที่ต้องการ เช่นทางด้านการเกษตรด้านอาหารนะครับด้านสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ ลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ นะครับลายนิ้วมือนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละบุคคลนะครับลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะครับ ลายนิ้วมือของเรานะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ จากเซลล์ในร่างกาย จะเหมือนกันหมด ด้วยเหตุนี้การตรวจเนื้อเยื่อจากส่วนต่างๆในร่างกายจึงได้ผลเช่น การตรวจลายพิมพ์นะครับเป็นการตรวจเทียบลำดับเบสของ ดี เอ็น เอ ซึ่งจำแนกต่างๆนะครับ โอเค ว่า เทคโนโลยีชีวภาพคืออะไรครับ
ครับ
เทคโนโลยีชีวภาพคือ
เทคโนโลยีชีวภาพ ขึ้นมา
คืออะไรครับ
คือเทคโนโลยีซึ่งนำ นำเอาความรู้ ทางด้านต่างๆของ ระบบ
เออของอะไร
ของวิทยาศาสตร์มาประชุมในสิ่งแวดล้อมอ้าวมาประยุกต์ใช้กับสิ่งแวดล้อม
หืม ไม่ใช่มาประชุม
หรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตหรือของผู้ผลิตสิ่งมีชีวิต เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นทางการ ผลิตหรือทางกระบวนการ ของสินค้าหรือการบริการเพื่อได้ประโยชน์เฉพาะอย่างเดียว
พอแล้วพอแล้ว กิษณะเหรอครับ เทคโนโลยีชีวภาพคืออะไรครับ ตอบให้ชื่นใจหน่อยครับ ครับผมถูกครับแล้ว อ้วนเล็ก เทคโนโลยีชีวภาพคือ
ถามว่ารถพยาบาลกี่คัน
คืออะไรครับ คือ
คือว่า นำเข้าความรู้ทางด้านต่างๆของ
มีเออ
วิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในชีวิต ส่วน ของสิ่งมีชีวิต ผลผลิตของสิ่งมีชีวิต
เออ
เพื่อเป็นประโยชน์ ไม่ว่า เป็นทางการ ผลผลิตหรือ การบอก การ เพิ่มผล
มีบวกด้วยเหรอ
การ การเพิ่มการของสินค้าหรือ บริการเพื่อใช้ประโยชน์ เฉพาะ อย่างตามที่เราต้องการโดยสามารถใช้ประโยชน์ด้วย ต่างๆเช่น ด้วยการเกษตรด้วยอาหารด้วย สิ่งแวดล้อม ด้วยการแพทย์เป็นต้น
ครับผมถูกครับ เออ เทคโนโลยีชีวภาพคือ
เทคโนโลยีเพื่อนำเข้าความรู้ทางด้านต่างๆของวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับสิ่งมีชีวิตหรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตหรือผลผลิตของสิ่งมีชีวิตเพื่อเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นทางการผลิตหรือทางกระบวนการ ของสินค้า หรือบริการเพื่อใช้ประโยชน์เฉพาะอย่าง ตามที่เราต้องการ โดยสามารถใช้ประโยชน์ทางด้านต่างๆเช่น ด้านการเกษตร ด้านอาหาร ด้านสิ่งแวดล้อมด้านการแพทย์เป็นต้น
ครับผมต้องครับ ครับทุกคนก็ คงรู้นะครับพอเข้าใจไหมครับ ก็พอรู้ว่าเทคโนโลยีชีวภาพคืออะไร นะครับ แล้วต่อไปเราจะเรียนจุลินทรีย์ในอาหารนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ประมาณสิบข้อนี้แหละครับ ใครไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้นะครับ นี้ก็พอแค่นี้ครับ ครูถ่ายแบบฝึกหัดมาให้ครับ ไปไปว่าอาบน้ำวะ